หมดแรงแล้ว
วันนี้ถุงละ40 โล ส่ง101 101คนยก
แล้วถุงเลือดด้วยจับ
ขี้จะแตก เอายก นี่ดู ถุงละ40 โล ใหญ่ข้างล่างโป่งแล้วมัน
ไม่ ยากนะ
เดี๋ยวไล่ไปไล่ไปไล่ไล่
ตั้งอะไร25 25ลงตัว
500เลย
ตั้งอะไร25มันสี่ตั้งก็100มันแล้ว13ลูกไว้ข้างหลังนะ มันจะ วิ่งขับสบาย
คนยกไม่ไหวครับพี่สี่ลูกละ40 โลนี่หาคนกองยาก
แรงนะอย่างเงี้ยแรง
แรงจะแย่แล้ว
วิ่งแรง จัดไปเลยเดี๋ยว
พรุ่งนี้ ไปที่101เกลือสมุทรสงครามแท้ๆเลยนี่เขา โครงการเกลือสมุทรสงคราม แท้ๆของแท้
ของแท้ของแท้
ไม่ต้องกลัวพี่พรุ่งนี้ถึงเดี๋ยวออกเย็นนี้ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงนู่นเช้า ถูกแต่ว่าถุงละ40 โลเนี่ยแอดเลยเนี่ยดูเอาเอ้ย
งอม
คนยกงอมเลย พรุ่งนี้เจอกันครับ
ถึง 101นะไม่กลัว
นี่ครับสีเกลือดำนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ สีก็จะดำหน่อย นี่เป็นเกลือดำนะครับ ที่เอาไปใส่บ่อปลา เอาไปใส่ต้นมะพร้าวหรือไปใส่ต้นไม้นะครับ ก็ได้หมด นะครับเกลือดำ และเกลือก้นกองนะครับ ก็บางกองก็ออกขาว บางกองก็ จะออกจะดำอย่างเงี้ยทางหน้าฝนก็จะดำหน่อย นะครับแต่ว่าวันนี้ถุงละ40 โลนะครับ ส่ง101ซึ่งลูกค้า ต้องการถุงละ40 โลนะครับ ก็จัดให้ แต่ว่าคนขึ้นก็ยากหน่อยเพราะมัน ไม่ไหวนะครับเพราะว่ามัน หนัก นี่ครับเกลือก็เข้าหน้าฝนแล้วเก็บไว้ก็ มีโดนฝนก็ละลายบ้างนะนี่ก็ละลายไปเยอะแล้ว ติดไม่ไหวเนี่ยเกลือกินเกลือนะครับ ขออนุญาตทำคลิปหน่อยนะโอ้ยเอาไปโชว์แถวบ้านผมหน่อย นี่ คนใช้จริงครับตัวจริงเสียงจริงวันนี้เกลือสมุทรสงครามนะครับ มาถึง101เลย นี่ครับ นี่
ร่างกาย
เป็นการช่วยคนอื่น
มันต้องลุกไม่ได้หรอกกันน้ำ
มาถึงวันนี้ก็มาถึง101เลยวันนี้ คุณอาจะเอาไปโรยข้าวเนอะ น้ำปุ๋ยใครเอามาทำปุ๋ย
รับรวงรับรวง
ทดสอบทดสอบทดสอบนี่เขาเรียกทดสอบ ทดสอบ
เกลือ
แต่ไม่ต้องทดสอบครับใช้ดีแน่นอน
ไม่ได้กินข้าวทุกคนอ่ะ
นี่
น้ำคลิปกันไป
40 โลธรรมดาก็ไม่ค่อยกอก
น้ำข้าวมาไป
หนัก
ว่ามันจะได้โกดสบายสบายนะไม่ต้อง
โอ้ที่นี่เขา เกษตรกรช่วยเกษตรกรนะครับ อย่างเงี้ย เรียกว่าชาวนาช่วยชาวนา
ปุ๋ยแพงปุ๋ยแพง
ปุ๋ยแพง
ปุ๋ยแพงต้องใช้เกลือแล้ว
ต้องใช้เกลือต้องเป็นเกลือสมุทรสงครามเท่านั้นนะครับ
เกลือ
สมุทรสงครามสมุทรสาคร สองจังหวัดนี้โอเคเลย เห็นสภาพ ความเป็นอยู่ที่จริงๆนะครับจาก ชาวเกษตรกรเลยนะครับ เจ๋งเจ๋ง สุดยอด ตอนนี้ก็เกษตรกรนะครับก็ช่วยเกษตรกรด้วยกันนะครับจากทางสมุทรสงคราม สมุทรสาครก็ทำนาเกลือ ปีนี้ก็ราคาก็ถูกนะครับ เราก็มา พี่เขาทำ นาข้าว เขาก็ใช้เกลือ
เขาที่ว่าแปลกนะบางทีคิดจังไดว่า
ที่นี่ครับก็
ใช้เกลือรับรวงหวานรับรวง
เกษตรกรช่วยเกษตรกรนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า ค่าน้ำมันแพงเหลือเกิน เพราะค่าขนส่งมันแพงมาก
ระยะทางไกล เอาเลย อันนี้บ่หอดได้บัด
ค่าน้ำมันเท่ากับค่าเกลือเลยที่มาเนี่ย
1 2 นาทีเลยอีก3
นี่ก็ถุงละ40 โลนะครับแบกกันแอดเลย ตายังแข็งแรงนะเนี่ย40 โลไหวผมไม่ไหว
อายุ80แล้วเนี่ย
เตะปี๊บดังนะเนี่ยมองข้าเนี่ย
80แล้วนะเนี่ย
เนี่ยนะ
จริงนะ80แล้วไม่ว่าไม่ที่จะ80ยัง
โอ้
เจ๊180หรอ
โห
โอ้ขันทดกันที่ไปเข้าแม่นะ ทดที่ไปเข้าแม่นะ
อืม
ที่จะเป็นไรวะ
อันนี้ก็มาถึงที่ก็เลยต้อง เข้ามา ถ่ายรูปซะหน่อย นี่ครับถึง101วันนี้ก็ มาส่งเกลือนะครับ ที่101มาถึง สถานที่